คนตาบอดบรรลุธรรมได้ไหมได้หมดอะทำไมจะบรรลุไม่ได้อะ ผมทำบุญตักบาตรแต่ไม่ได้นึกถึงใครเลยแบบนี้ใครได้บุญก็มึงไงได้บุญจากใครแล้วก็มึงเป็นคนใส่ ถ้ากำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่ละหลู่อยู่ๆระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า บาปไหมไม่บาปดิเป็นกุศลดิจู่ๆมึงระลึกขึ้นได้อะ มันจะบาปเรื่องอะไรมันต้องเป็นกุศลสิ คนที่เคยคุยแล้วอยู่ดีๆก็ไม่คุยกับใครเลย ไม่ทำงานไม่เข้าสังคมน่าจะเกิดจากอะไรคะกูไม่รู้จ้ะ แต่ละคนมันจะเหมือนกันได้ยังไงมันไม่เหมือนกันมึงจะมาถามกูได้ยังไงอยากหาหนทางออกจากทุกข์พยายามอย่างไรถึงถูกอริยสัจสี่เลยจ้า เรื่องเวรกรรมเห็นกันชาตินี้จะได้ไหมคะได้หมดอะปัจจุบันเวลาถัดต่อไปเวลาถัดต่อไปอีก นี้ทำไมคนดูน้อยอยู่ในเกวียนจ้าอยู่ในเกวียนคนดูจะประมาณนี้แหละจ้า ถ้าอยู่บ้านคนดูก็จะเยอะ อีกอย่างมันต่อเนื่องมาและอีกอย่างมันเป็นช่วงเวลาของการเดินทางกลับด้วย คนน้อยแบบนี้เป็นเรื่องปกติ สามพัน ถึง หกพัน คน อาจารย์ครับเรื่องพระสังฆราชให้โอวาทหมายถึงอะไรครับท่านจะหมายถึงอาจารย์ไหมไม่ได้หมายถึงอาจารย์ มึงเชื่อกูกูรู้เรื่องนี้ดี กูรู้หมดแหละอะไรเป็นอะไร คนมันเอาไปปั่น จาบจ้วงใส่ร้ายป้ายสี หยิบฉวยกูแบบกูงงกูมหัศจรรย์มากทำไมถึงกล้าทำแบบนั้น แล้วหาว่ากูดูถูกเหยียดหยามสมเด็จท่านมึงดูเอาละกันว่าใครเป็นคนทำ ท่านพูดไปตามวาระโอกาส ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกูเลยแต่คนเอามาทำเจตนาตั้งใจให้ท่านพูดถึง ใส่ร้ายป้ายสี โอ้จิตใจหยาบช้ามากไม่รู้ทำด้วยอะไรไอคนที่ทำอะนะ พยายามจะไปเอาคลิปนั้นมาลงพยายามจะเอาคลิปนี้มาลงเพื่อให้พูดถึงกู กูไม่รู้จิตใจมันทำด้วยอะไร แต่ถ้าไม่ได้มีเจตนา ถึงกู ก็แล้วไป คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวผู้มึงที่ทำ เจตนาเป็นตัวชี้กรรม รับผลจากการกระทำด้วยตัวเอง ไปดึงเอาพระผู้ใหญ่ระดับนั้นมา พิจารณาเอาเองว่าวิบากมึงจะเป็นยังไง ก่อนหน้านี้ก็โยงเข้าหลวงพ่อปราโมทย์ ต้องเดือดร้อนท่านออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ ก็เงียบ นี่ไปลากเอาสมเด็จท่านมา แล้วเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง รอบที่แล้วเนี่ยกูวิ่งไปกราบท่านมานะไปชี้แจงให้ท่านทราบ ท่านทราบทุกอย่างท่านบอกอนุโมทนาสาธุด้วย รอบนี้มาอีก สร้างมาอีก